สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kratai in Korea จ้า ภาษาเกาหลีหมวดผักและผลไม้มาแล้วจ้า มีทั้งคำอ่านและคำแปลรวมให้แล้วนะคะ ไปฟังกันเลย
야채, 야채, 야채.
แปลว่าผัก
과일, 과일, 과일.
แปลว่าผลไม้
양배추, 양배추, 양배추.
กะหล่ำปลี
가지, 가지, 가지.
มะเขือยาว
샐러리, 샐러리, 샐러리.
ขึ้นฉ่าย
양파, 양파, 양파.
หอมหัวใหญ่
당근, 당근, 당근.
แครอท
콜리플라위, 콜리플라위, 콜리플라위.
กะหล่ำดอก
호박, 호박, 호박.
ฟักทอง
부추, 부추, 부추.
ต้นหอมยักษ์
아스파라거스, 아스파라거스, 아스파라거스.
หน่อไม้ฝรั่ง
마늘, 마늘, 마늘.
กระเทียม
감자, 감자, 감자.
มันฝรั่ง
무, 무, 무.
หัวไชเท้า
브로콜리, 브로콜리, 브로콜리.
บรอกโคลี
피망, 피망, 피망.
พริกหวาน
순무, 순무, 순무.
หัวผักกาด
오이, 오이, 오이.
แตงกวา
상추, 상추, 상추.
ผักกาดหอม
시금치, 시금치, 시금치.
ผักโขม
고추, 고추, 고추.
พริก
완두콩, 완두콩, 완두콩.
ถั่วลันเตา
배추, 배추, 배추.
ผักกาดขาว
콩, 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 콩.
ถั่ว
바나나, 바나나, 바나나.
กล้วย
사과, 사과, 사과.
แอปเปิล
포도, 포도, 포도.
องุ่น
귤, 귤, 귤.
ส้ม
파인애플, 파인애플, 파인애플.
สับปะรด
딸기, 딸기, 딸기.
สตรอเบอรี่
참외, 참외, 참외.
แคนตาลูป
밤, 밤, 밤.
เกาลัด
옥수수, 옥수수, 옥수수.
ข้าวโพด
배, 배, 배.
สาลี่
수박, 수박, 수박.
แตงโม
파파야, 파파야, 파파야.
มะละกอ
코코넛, 코코넛, 코코넛.
มะพร้าว
오렌지, 오렌지, 오렌지.
ส้มซันคลิป
사탕수수, 사탕수수, 사탕수수.
อ้อย
멜론, 멜론, 멜론.
เมลอน
복숭아, 복숭아, 복숭아.
ลูกท้อ
망고, 망고, 망고.
มะม่วง
두리안, 두리안, 두리안.
ทุเรียน
람부탄, 람부탄, 람부탄.
มังคุด
밤, 밤, 밤.
ลูกพลับ